อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมกัน เห็นไหมข้างใน
เห็นค่ะ
ยังไม่เห็นเนาะ อ่ะอันนี้วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมบิงโกตารางธาตุกัน วันนี้ตารางธาตุอ่ะครูใช้แค่หมู่1ถึงหมู่ที่5พอเนาะจำได้กันเกือบหมดใช่ไหมคะ บิงโกอย่างที่รู้กันเคยเล่นในงานสารกลางใช่ไหมลูกบิงโก อ่ะวิธีบิงยังไงบ้าง
บิงเป็นแถวเฉียง
อ่ะบิงเป็นแถวเฉียง
แถวตรง
อ่ะแถวตรง
แถวนอน
แนวนอนแล้วก็
สี่มุม
สี่มุม อ่ะงั้นเอางี้ดีกว่าสี่มุมไม่เอาเอาเป็นแถวตรงแถวนอนแล้วก็แถวเฉียง
ค่ะ
เนาะ ตามดวงนะคะเดี๋ยวครูจะส่งไปให้ดินสอขึ้นมาครบทุกคนใช่ไหม
ค่ะ
โอเคอ่ะ ส่งไปลูกส่งไปเพื่อความรวดเร็วเลือกเอาดวงแผ่นไหน คิดว่าดีที่สุดก็เลือกเอา วิธีอ่ะระหว่างแตกนะลูกครูจะบอกวิธีเล่นนะคะเดี๋ยวครูอ่ะจะสุ่ม ใครคนนึงออกมาจับฉลากอันนี้นะอ่ะอย่างเช่นสุ่มออกมาปุ๊บ ครูได้ CA ก็บอกว่า CA แคลเซียมโอเคนะคะอ่ะพอเพื่อนออกมาพูดแล้วคนที่ออกมาพูดก็เลือกเพื่อน คนต่อไปให้ออกมาจับแล้วก็พูดโอเคไหมโอเคอะไรคะ เก็บก่อนเลยลูก เก็บเลยอ่ะถ้าเหลือเอาคืนนะคะเหลือเอาคืนเอาคนละแผ่นพอตามดวงตามดวง เอ้ยหนูก็เลือกเอาแผ่นที่มันดีอ่ะเอาแผ่นที่ดีแผ่นที่ไม่ดีเก็บไว้ โอเค เอามาค่ะส่งคืนมาส่งคืนมาส่งคืนมาเอาส่งคืนมาเร็วๆเร็วๆ
วันนี้ฟรีเหรอครู
อ่ะได้ครบทุกคนหรือยัง
ได้ครบแล้วค่ะ
โอเคใครดีเนาะคนแรกอ่ะ กากบาทเลยค่ะใช้ดินสอกากบาทเลย คนที่สวยที่สุดในห้องละกันอ่ะ
เย่
เร็วๆห้ามเห็นด้วยอ่ะล้วง ยืนขึ้นด้วยนะคะ อ่ะยืนขึ้น ยืนขึ้นแล้วบอกเลยว่าได้อะไร
PB เลท
ดังๆเพื่อนไม่ได้ยินลูก
PB เลท
อ่ะได้อะไรนะคะ PB เลดใครมี PB ก็กาลงไปใครไม่มีก็ไม่ต้องกาอ่ะแอมเลือกใครคนต่อไป มา
FR แฟรนเซียม
ตัวต่อไป FR อะไรคะ
แฟรนเซียม
แฟนเซียมอ่ะใครมีก็กาเปาเลือกใคร เปาเลือกใคร เอาใกล้ๆตัวมา ยืนขึ้นลูกยืนขึ้น
P ฟอสฟอรัส
อ่ะตัวอะไรนะคะ
P ฟอสฟอรัส
P ฟอสฟอรัส เลือกใครลูกหลิวผิดอัน อ้อยอ่ะใกล้ๆครูเนี่ยอ่ะวนอามา อ่ะเร็วๆเลย อ้อยยืนขึ้นพูด
N ไนโตรเจน
อ่ะอ้อยได้ตัวอะไรนะคะ N ไนโตรเจนใครมีกาเลยอ้อยเลือกใคร ใครเอ่ย เร็วๆเร็วๆน้ำนะอ่ะน้ำมา
น้ำค่ะ
น้ำถึงไหมเนี่ยครูต้องย่ออีกไหม โอเค อะไรนะคะมา อ่ะน้ำได้ตัวอะไรเอ่ย
K
K โพแทสเซียมใครมีกาอ่ะน้ำเลือกใครคนต่อไป
ตัวไหนวะ
รักใครชอบใครเลือกเลยอะไรนะอ้าวกายมา สูงซะด้วยต้องยืดสูง
นี่ผมได้ AS ไอสารหนู
อ่ะกายได้อะไรนะคะ AS สารหนูอ่ะกายเลือกใครคนต่อไป อ่ะปุ๊บมา
AS สารหนู
ใครเปล่าอ่ะ
อันไหนสารหนูนะ
อ่ะได้ตัวอะไร
กลางเลย สตรอนเซียมเหรอครู
อ่ะชูให้เพื่อนเห็นได้ฟุกได้อะไร
SR สตรอนเซียม
อ่ะ SR สตรอนเซียมอ่ะคนต่อไปฟุกเลือกใคร
เลือกไอเจม
อ่ะอุ้ยใกล้ตัว
G หรือ C นะ
อ่ะตัวอะไร
C
C ตัว C
ขึ้นดิ
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นบอกเพื่อนได้ตัวอะไร อ่ะฟุกได้ตัว C คาร์บอนยังไม่มีใครบิงอีกเหรอ อ่ะ SB ชื่อของเขาคืออะไรเอ่ยช่วยกันตอบหน่อย
บวง
อ่ะพลวงใครมีกาเลย อาร์ตเลือกใครคนต่อไป
อะไรอีก
ใกล้ตัวแท้อะ
อันไหนกูอยู่มาครูตอบ
ยังไม่มีใครบิงอีกเหรอ
ยัง
โอ้ยดวงไม่ดีกันเลยว่ะห้องเนี้ย
Na เรเดียม
อ่ะ Na ไม่ใช่เรเดียมอีกรอบ Na คืออะไร
โซเดียม
โซเดียม
อ่ะ Na โซเดียม
เอ้ย
กูอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย ยิบเลี้ยว
อีฟเลือกใคร
อย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
เงาะก็ได้ค่ะ
ยังไม่ครบเลยเงาะนะ ครบก็บิงโกไง
อีกตัวเดียว
อ่ะอีกตัวเดียวมีลุ้นหลายคนละ
B
อ่ะพูดด้วยตัวอะไร
B B E
อ่ะ
เบริเลียม
เงาะได้ BE BE คืออะไรคะ
เบ
อะไรนะ
เบเรียม
ถูกต้อง มีใครบิงไหมมีใครบิงไหม
ค่ะยัง
เฮ้ยอ่ะเงาะแล้วใคร
ยิ้มอย่างเหรอ
M E E SI
อ่ะ Si ชื่ออะไรคะ อ่ะ Si พร้อมกันอีกรอบชื่ออะไรเอ่ย
ซิลิคอน
ซิลิคอนอ่ะ
ฟ้าอาร์ตบิงแล้ว
ฮะ
อาร์ตบิงแล้ว
อ้าวเจ้าตัวไม่เห็นรู้เรื่องอะ
นี่ไง SI
ไอ้ฮะกูเหลือ
เฮ้ย อ้าว มีคนบิงละหนึ่งคน อ่ะ มีใครใกล้บิงอีกไหม
โอ้โห
ขออีก เดี๋ยวครูให้จับอีกหนึ่งตัว
กูเหลืออันเดียวเนี่ย
แอม